เราจะทราบได้อย่างไรครับว่าผู้บริโภคมีพฤติกรรมอย่างไร เพื่อที่เราจะนำเสนอผลิตภัณฑ์หรือว่าการบริการที่ เข้าใจแล้วก็ตรงตามความต้องการของผู้บริโภคหรือลูกค้ามากยิ่งขึ้นนะครับ เรามาดูเทคนิคการสังเกตและก็การตีความพฤติกรรมของลูกค้าด้วย 6W แล้วก็ 2H นะครับไปพร้อมๆกันนะฮะในกระบวนการดังกล่าวนี้เราจะเป็นการค้นหา นะครับแล้วก็สามารถอาศัยทักษะในการตั้งคำถามนะครับโดยการเป็นคำถามปลายเปิดนะครับเพื่อที่จะทำให้ค้นหาความต้องการที่แท้จริงนะครับซึ่งเราสามารถตีความได้โดยง่ายนะครับโดยอาศัยหลักการนี้ 6W แล้วก็ 2H นั่นเองนะครับซึ่ง 6W 2H นั้นประกอบไปด้วย who who คือใครนะฮะ what why แล้วก็ who participant นะครับก็คือกลุ่มลูกค้า when แล้วก็ why นะฮะขออภัยครับ when แล้วก็ where นะครับแล้วก็ how นะครับ 2 2H นั่นก็คือ how แล้วก็ how much นั่นเองนะครับเพื่อค้นหาคำตอบของลูกค้านะครับนั่นคือสิ่งที่เราจะได้คำตอบในวันนี้นะครับซึ่งคำตอบของลูกค้านั้นจะมีทั้งหมด 8 ประการคือ 7O นะฮะแล้วก็บวกกับ 1B นะครับซึ่งประกอบไปด้วย occupant object นะครับแล้วก็ objective organization นะครับแล้วก็ occasion นะครับ outlet operation แล้วก็ budget ซึ่งเราจะได้ทราบข้อมูลของลูกค้าในการตัดสินใจ ใช้บริการต่างๆนั้นนะครับการใช้คำตอบ 8 คำถาม เพื่อหาคำตอบ 8 ประการเกี่ยวกับเรื่องของพฤติกรรมลูกค้านั้นนะครับเราไม่เพียงช่วยให้เราเข้าใจเขานะครับเข้าใจเขารู้เขารู้เรานะครับโดยเฉพาะลูกค้าแล้วนะครับยังช่วยให้เรากำหนดกลยุทธ์ต่างๆนะครับเพื่อให้สอดคล้องกับกลุ่มเป้าหมาย และคำตอบของพฤติกรรมของเหล่าลูกค้าและก็ผู้มาใช้บริการด้วยนะครับมาดูนะครับการวิเคราะห์พฤติกรรมของผู้บริโภคนะครับซึ่งเราจะแบ่งเป็นทั้งหมด 6W แล้วก็ 2H นะครับซึ่งเราจะแล้วก็คำถามที่ต้องการจะทราบก็คือ7O นะฮะแล้วก็ 1B นะฮะเรามาดูนะครับข้อแรกนะครับก็คือ who เนี่ยหมายความว่า ใครที่อยู่ในตลาดเป้าหมายนะครับฉะนั้นอันนี้ก็คือสำหรับ 7O นั้นก็คือเราจะใช้ลักษณะกลุ่มเป้าหมายนะครับ occupant นะครับทางด้านประชากรนะครับหรือจริงๆแล้วเราใช้หลักการ 4P นั่นเองในการวิเคราะห์ลูกค้านะครับประชากรศาสตร์ ภูมิศาสตร์นะครับจิตวิทยาหรือว่าจิตวิเคราะห์ แล้วก็พฤติกรรมศาสตร์นะครับในการเข้าไปร่วมวิเคราะห์กลุ่มเป้าหมายด้วยนะครับนั้นอันนั้นคืออย่างแรกนะครับก็คือ 1 ใครอยู่ในตลาดเป้าหมายหรือว่า who นะครับอย่างที่2นะครับลูกค้ามองหาบริการอะไรก็คือ what นั่นเองนะครับ W ตัวที่2นะฮะสิ่งที่ลูกค้าต้องการหรือว่า object วัตถุนะฮะที่ลูกค้าต้องการสินค้านั้นนะมีความเหนือแล้วก็มีความแตกต่าง นะครับอย่างไรนะครับที่ลูกค้าจะตัดสินใจซื้อแล้วที่มันตรงตามความต้องการของลูกค้าจริงๆนะครับอันนี้ที่เราเรียกว่าแตกต่างเหนือจากคู่แข่งนะฮะนั่นคือจะทำให้ลูกค้าตัดสินใจซื้อนะครับแล้วก็มาใช้บริการได้อย่างถูกต้องนะครับเรียกว่า competitive differentiate นะครับก็คือความแตกต่างที่มีอยู่ในตลาดนะครับนั่นคือสิ่งที่ทำให้ลูกค้าตัดสินใจซื้อได้ อย่างที่3นะครับก็คือทำไมลูกค้าต้อง การบริการแบบนี้นะฮะก็คือ why นะครับความหมายคือทำไม วัตถุประสงค์ในการรับบริการนะครับเพื่อตอบสนองความต้องการด้านร่างกายและด้านจิตวิทยาของลูกค้า ซึ่งลูกค้าแต่ละคนมีความต้องการสินค้าที่แตกต่างกันออกไปนะครับตามความจำเป็น นั่นก็คือเป็นคำถาม why นะครับทำไมลูกค้าต้องใช้บริการแบบนี้นะครับต้องการใช้บริการของเราแบบนี้นะฮะแล้วก็อย่างที่4นะฮะก็คือลูกค้าเข้ามารับบริการเมื่อใด นะครับก็คือ when นั่นเองนะครับนั่นหมายความว่าโอกาสในการเข้ารับบริการนะครับในช่วงเดือนไหนของปี หรือช่วงฤดูกาลไหนของปีนะครับช่วงใดของเดือนนะครับหรือช่วงไหนของวันนะครับก็ยกตัวอย่างเพิ่มเติมได้อีกนะครับเช่นหน้าฝนก็ต้องซื้อร่มใช่ไหมฮะส่วนหน้าหนาวก็ต้องซื้อเสื้อกันหนาว <laughs> หน้าร้อนก็ต้องซื้อแอร์จริงป่ะนะครับนั่นคือส่วนหนึ่งที่วัยรุ่นทุกคนสามารถทำความเข้าใจได้โดยง่ายนะครับว่าเขาควรจะใช้บริการเมื่อใดนะฮะอย่างที่5นะครับลูกค้ารับบริการที่ไหนนะครับก็คือ where ช่องทางหรือแหล่งนะครับ outlet นะครับหมายถึงอาจจะเป็นโชว์รูมหรือว่าสถานที่ไว้คอยให้บริการลูกค้า ที่ลูกค้าจะไปรับบริการนะครับศูนย์บริการต่างๆ อู่นอกหรือว่าอู่ในนะครับนั่นคือที่ไหนที่ลูกค้าควรจะต้องไปใช้บริการนะครับก็คือ W ตัวที่ 5 ต่อไป W ตัวที่6นะครับก็คือลูกค้ารับบริการได้อย่างไร นะครับก็คือ how ใช่ไหมฮะขั้นตอนในการตัดสินใจซื้อคือ operation ต่างๆเนี่ยประกอบไปด้วยการรับ ปัญหาของลูกค้านะครับแล้วก็ 2 การค้นหาข้อมูลของลูกค้า นั่นก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่เราจะต้องทราบรายละเอียดตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นการรับทราบปัญหา หรือว่าจะเป็นการค้นหาข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับลูกค้าด้วย จะได้ให้บริการได้อย่างถูกต้อง การประเมินผล ทางการเลือกของลูกค้านะครับแล้วก็การตัดสินใจซื้อของลูกค้ารวมไปถึงความรู้สึกภายหลังการซื้อนะครับนั่นคือสิ่งที่เราจะต้องทำให้เกิดเพื่อทำให้เกิดการซื้อซ้ำในอนาคตต่อไป นะครับแล้วก็อย่างที่7นะครับใครมีส่วนร่วมในการตัดสินใจบ้างนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับบทบาทของกลุ่มนะครับหรือว่า organization เนี่ยมีอิทธิพลในการตัดสินใจซื้อนะครับในเรื่องของบางครั้งก็จะเป็นองค์กรนะครับที่จะต้องตัดสินใจซื้อนะครับแล้วก็ต่อมานะฮะ ขออภัยนะฮะ